เข้าสู่ช่วงทันโลกเศรษฐกิจค่ะ ช่วงนี้หลายคนตื่นตัวแล้วนะคะ เมื่อทราบกันค่อนข้างจะกว้างขวางมากขึ้น ว่าภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หรือว่าปี สองพันสิบห้า นั้นประเทศไทยจะเข้าไปเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนอย่างเต็มรูปแบบ นั่นหมายถึงว่าประเทศสมาชิกอาเซียนทั้ง สิบ ประเทศจะเป็นตลาดเดียวกัน แล้วก็ฐานการผลิตเดียวกัน นักธุรกิจหลายคนเริ่มจะตื่นตัวแล้วค่ะ ถ้าหากว่าคุณประกอบธุรกิจไม่ว่าจะประเภทไหนก็ตามก็ต้องเริ่มตื่นตัวด้วยนะคะ และถ้าหากว่าอยากจะรู้ว่านักธุรกิจท่านอื่นๆนั้นเขามีการเตรียมตัวแล้วก็ปรับตัวอย่างไร หรือว่าสงสัยว่าควรจะปรับตัวอย่างไร ต้องติดตามจากช่วง เอ อี ซี Update วันนี้ท่านรองอธิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์จะมาให้คำตอบค่ะ เอ อี ซี Update โดยกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์
การเข้าร่วมประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ เอ อี ซี ที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ ส่งผลให้นักธุรกิจจำเป็นต้องปรับตัวในทุกด้าน เพื่อรับสถานการณ์ดังกล่าวที่กำลังจะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการหาความรู้ใหม่ๆ ความได้เปรียบเสียเปรียบของสินค้าและบริการ ความพร้อมของนักธุรกิจเอง ตลอดจนความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการพัฒนาคุณภาพสินค้าและบริการของไทย เพื่อให้สามารถแข่งขันกับประเทศสมาชิกได้ โดยนักธุรกิจจะต้องปรับตัวอย่างไรบ้างช่วง เอ อี ซี Update วันนี้ รองอธิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศมีคำตอบค่ะ
การปรับตัวนะฮะใน ของธุรกิจที่จะรับกับการแข่งขันรับกับการ ตลาดใหม่ๆเนี่ยนะครับสิ่งสำคัญมันผมมองว่าขณะนี้โดยเฉพาะยิ่งในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยนะฮะมันขึ้นอยู่กับสาม สามประการนะครับ ประการแรกก็คือเรื่องของการที่จะ หาความรู้นะฮะซึ่งผมมองความรู้สำคัญอยู่สองอย่างคือหนึ่งความรู้ที่ที่เกี่ยวกับ กฎระเบียบสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนะฮะเพราะว่ามันเป็นโอกาสที่เกิดขึ้นมาจากการเปิดเสรีสำคัญคือเรารู้หรือเปล่าว่าโอกาสนั้นการเปิดเสรีนั้นมันมีอะไรบ้างนี่คือสิ่งที่ธุรกิจทั้งหลายจะต้องไปพยายามขวนขวายหามาว่าขณะนี้ประเทศไทยไปเปิดเสรีแล้วภายใต้อาเซียน เอ อี ซี มีการลดภาษีตัวไหนบ้างนะฮะตัวไหนลดไปเท่าไหร่ลดไปแล้วตัวนั้นเป็นตัวที่เราจะได้เปรียบหรือเปล่าเพื่อว่าเราจะได้ ใช้โอกาสตรงนั้นให้เป็นประโยชน์นะฮะในอีกแง่หนึ่งก็คือความรู้เกี่ยวกับตัวตลาดใหม่นั้น นะครับเพราะยุคนี้พอเราเข้าไปค้าเข้าไปจริงๆเนี่ยคำถามก็คือว่าเรารู้จักตลาดหรือเปล่า นะฮะเหมือนกับเราบอกว่า เราจะไปเปิดธุรกิจโรงแรมคำถามก็คือว่าเรารู้หรือเปล่าว่าตลาดโรงแรมที่นั่นมันเป็นยังไง อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องไปค้นคว้าไปหามาด้วย ในในเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากก็คือเรื่องของการที่จะทำให้ตัวเองมีความยืดหยุ่นนะฮะธุรกิจในอนาคตข้างหน้านั้นเป็นธุรกิจที่โลกกำลังจะเข้าสู่ยุคของที่เขาเรียกกันว่า global supply chain คือทุกคนจะผลิตกันคนละส่วนละส่วนละส่วน แล้วก็ไปประกอบกันที่ใดที่หนึ่ง แต่ปัญหาของมันก็อยู่ตรงที่ว่าเมื่อเราไปเจอกับสิ่งแวดล้อมใหม่ๆเนี่ยการผลิตที่เราที่เราทำไปแต่ละอย่างเนี่ยมันต้องปรับตัวเพื่อรับกับสิ่งใหม่คำถามก็อยู่ที่ว่าเราอยู่เรามีสภาพความพร้อมที่จะปรับตัวแค่แค่ไหน เรามีระบบการจัดการที่ให้ความยืดหยุ่น ที่จะรองรับกับ กฎระเบียบแบบใหม่ หรือว่าตลาดใหม่ๆได้อย่างไร ตรงนี้เราก็ต้อง พร้อมนะฮะสุดท้ายสิ่งสำคัญที่ผมคิดว่าเป็นอนาคตของประเทศไทยต้องเดินไปก็คือเรื่องของการมีความคิดริเริ่มหรืออะไรใหม่ๆของเราเข้ามา นั่นก็คือการหาเทคโนโลยีหาแนวคิดแปลกๆขึ้นมานะฮะกระทรวงพาณิชย์ถึงได้มีแนวคิดที่เกี่ยวกับเรื่องของการคิดอย่างสร้างสรรค์นะฮะเพราะว่าอนาคตข้างหน้านั้น เราคงไม่หวังพึ่งเทคโนโลยีของต่างชาติตลอดไปนะฮะเราต้องหวังที่จะสร้างเทคโนโลยีของเราเองบ้าง อาจจะไม่ใช่ลักษณะของการที่ไปคิดอะไรที่ใหม่ของเราทีเดียวนะแต่รู้จักคิดว่าเทคโนโลยีที่คนอื่นสร้างที่เราสามารถไปซื้อไปหามาได้เนี่ยเราสามารถปรับมาใช้ให้เหมาะกับตัวเราอย่างไร หรือมาเหมาะกับตลาด เหมาะกับโลกใหม่ที่เราจะไปเจออย่างไร อันนี้คือสิ่งที่เราต้องทำให้ได้
สนับสนุนโดยกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์
กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ เปิด เอ อี ซี Information Center ศูนย์ความรู้เกี่ยวกับการเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ควบคู่ไปกับการให้คำปรึกษาแก่ผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม รวมทั้งผู้ที่สนใจ สามารถติดต่อศูนย์ เอ อี ซี Information Center ได้ที่ชั้น สาม กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์
ค่ะก็กระจ่างชัดกันเพิ่มมากขึ้นนะคะ ทุกอาทิตย์ค่ะเราก็จะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่อง เอ อี ซี หรือว่าประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน รวมทั้งเคลื่อนความเคลื่อนไหวต่างๆ ที่คุณควรจะต้องเตรียมตัวเพื่อจะปรับตัวตอบรับกับปี สองพันสิบห้า หรือว่า สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ช่วงนี้ก็มาอัปเดตเทรนด์กันอีกเรื่องหนึ่งกับพี่เป็ดสุพีพงษ์พาณิชย์ค่ะ เรื่องของ Google เขาไม่ใช่เพียงแค่ทำธุรกิจในเรื่องเป็น Search Engine เท่านั้น แต่ว่าต่อยอดธุรกิจไปอีกเยอะเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้ทำเสื้อยืดสกรีนพิมพ์ลาย Doodle ออกมาขายแล้วไปชมกันค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะเดนสุพีพงษ์พาณิชย์นะคะ ก็กลับมาเป็นประจำในช่วง Mart in Trend นะคะ เมื่อสักครู่นี้ก่อนที่จะเข้ารายการก็นั่งดูโน้ตบุ๊กนะคะ ก็เปิดเข้าไปเพื่อจะค้นหาอะไรบางอย่างที่ Google นะคะ ปรากฏว่า เอ้ยทำไมวันนี้ตัว Google นั้นสวยเก๋เท่หรูซึ่งไม่เหมือนใคร เขาก็บอกว่าอ๋อมันคือ Google Doodles Doodles นี่ก็คือการดีไซน์นะคะสำหรับตัวเว็บไซต์ Google เนี่ยเพื่อที่จะให้เห็นความสวยงาม อย่างเช่น ทุกครั้งที่เราเห็น Google Doodles เนี่ยก็หมายถึงว่าวันนั้นเนี่ยจะต้องเป็นวันสำคัญ วันนั้นเนี่ยจะต้องมีอะไรพิเศษสำหรับการเปิดตัวของ Doodle นะคะ จะเห็นได้ว่าทุกคนก็แบบ เอ๊ะ มันคืออะไรวันนี้ทำไมตัว Google มันสวยจังในเว็บไซต์นี้มีอะไรน่าสนใจ มันก็คือเป็นการดีไซน์ ซึ่งทำให้คนสนใจขึ้นมามากทำให้ทุกคนเนี่ยก็บอกว่าอุ๊ยอยากได้ อยากสะสม อยากดู อยากเห็น พอมาพูดปากต่อปากเนี่ยทาง Google ก็มีความรู้สึกว่า เอ๊ะเขาน่าจะเอามาในในเรื่องของธุรกิจทำขาย เพื่อให้คนเนี่ยเนื่องจากว่าพอดูแล้วเนี่ยคนเข้ามาเยอะมาก แล้วก็บอกว่าเราน่าจะทำขายนะ ตอนนี้ก็เลยกลายเป็น Google Doodles ซึ่ง demand ความต้องการของคนเนี่ยที่จะซื้อที่จะอยากเห็นเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็นไอเดียที่เก๋นะคะพอวันสำคัญไม่ว่าจะเป็นวันชาติประเทศไหน หรือเป็นวันสำคัญของโลกเนี่ย Google ก็จะคิดทันที แต่บางทีเนี่ยเราจะพลาดเพราะว่าเดนเองเนี่ยบางทีก็ไม่ได้เปิด Google ทุกวัน จะเห็นได้ว่า มันขึ้นอยู่กับวันไหนที่เราจะค้นคว้าหรือจะต้องการทราบข้อมูลใดๆเนี่ยพอเปิดเข้ามาอุ๊ยแจ็คพอตเราได้เห็นนั้นมันก็ไม่มีโอกาสได้เห็นทุกครั้ง มันไม่มีโอกาสได้เห็นทุกคนนั้นตรงนี้เนี่ย Google ก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกัน เพื่อให้ทุกคนได้มีสิทธิ์ได้เห็นได้ชื่นชมกับความสวยงามกับศิลปะที่เขาได้ดีไซน์ ก็เลยผลิตออกมาเป็นทั้งเสื้อยืด ทั้งแก้วน้ำทั้งโปสเตอร์ ก็หาซื้อกันได้เลยในที่ Doodles Demand นะคะอันนั้นก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งเพราะว่า Google นี้คนนี้เข้าดูอย่างมหาศาลเลย ก็เป็นความคิดอันชาญฉลาดของเจ้าของเว็บไซต์นี้นะคะเพราะว่ามันก็เป็นอะไรที่พอทุกคนเข้าก็จะเห็นอะไรกิ๊บเก๋ แล้วก็สามารถที่จะต่อยอดทางธุรกิจ สามารถที่จะต่อยอดทางการตลาด อันนี้เนี่ยก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งที่ฉันอยากจะฝากคุณผู้ชมหรือนักการตลาดนะคะ ถ้ามีไอเดียอะไรดีๆเนี่ยลองดู แล้วก็ทำให้คนเนี่ยอยากตาม อยากซื้อ อยากที่จะรู้ว่ามันคืออะไร นั่นเองเนี่ยก็เป็นแฟนคลับของ Google นะคะ เพราะว่าหาอะไรไม่ได้เข้า Google สะดวกมาก แล้วก็เป็นอะไรที่ติดตามมาตลอดนั้นแฟนคลับทุกท่านเนี่ยก็เอออ๋อเหรอเขาเรียกว่า Doodles นะคะ ถ้าสนใจเนี่ยเข้าไปได้เลย เพราะว่าตอนนี้เขามีเว็บไซต์พิเศษนี้แล้ว แล้วก็ซื้อสินค้าได้ทุกรูปแบบ แล้วก็สามารถที่จะสะสมได้ ก็เลือกกันได้ตามสบาย เพราะตอนนี้มีเป็นพันๆแบบนะคะ พบกับ Mart in Trend ในสัปดาห์หน้านะคะ เราจะมีของสนุกๆกิ๊บเก๋มาฝากกัน เพราะว่าใครดูรายการนี้แล้วก็จะได้อินเทรนด์ไปด้วยกัน ขอบคุณค่ะ
เราต้องทันสมัยอยู่เสมอนะคะ ตกเทรนด์ไม่ได้เพราะว่าตกเทรนด์เมื่อไหร่หมายถึงธุรกิจของเรานั้นอาจจะไม่รุ่งค่ะ เดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งนะคะ ช่วงหน้ากลับมาพบกับช่วงสรุปข่าวสังคมที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์ Social News ค่ะ
โรงแรมแกรนด์เมอร์เคียวฟอร์จูนกรุงเทพเปิดไฟต้นคริสต์มาสการกุศลเพื่อต้อนรับงานวันเด็กครั้งที่หก
ด้วยประสบการณ์กว่า แปดสิบ ปีในการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าพรีเมียมระดับโลก Fisher and Paykel ตู้เย็นอันดับหนึ่งในออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ เทคโนโลยีอัจฉริยะ Active Smart ปรับความเย็นและอุณหภูมิในแต่ละส่วนได้คงที่สม่ำเสมอพร้อมระบบกันน้ำแข็งเกาะใช้ Fisher and Paykel เสมือนพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น
กินข้าวกันไหมครับ ทูน่าสลัด ซูชิ
ทุกสุขรับคะแนนสะสมรวม สิบ เท่าถึงสิ้นปีนี้
หรือติ่มซำที่ฮ่องกงดีครับ
กินข้าวกันไหมกับไทยพาณิชย์
วิเคราะห์ข่าวร้อน ทันโลกเศรษฐกิจ เจาะลึกทุกเรื่องที่ทุกคนพูดถึง ทุกข่าวสังคมและความเคลื่อนไหวของบุคคลชั้นนำที่คุณไม่ควรพลาด ใน Social News Plus ที่นี่ที่เดียวในรายการเจาะข่าวเล่าความกับอวัสดาปกมนตรี ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบสี่นาฬิกาทาง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่